สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านค่ะ ชมบรรยากาศของถนนประเทศไทยนะคะ เส้นนี้คือถนนมิตรภาพค่ะ เห็นไหมคะ ความสวยงามความเจริญของประเทศไทย นี่เส้นนี้จากชลบุรีค่ะ มุ่งหน้ามาชัยนาทค่ะ ถนนสวยงามมากๆเลยค่ะ แถมรถยังไม่ติดวิ่งสะดวกสบายค่ะ มีทั้งเลนบนเลนล่างหลายเลนเหลือเกินค่ะ เยอะมากมายค่ะ เข้าช่องเข้าเลนให้ถูกนะคะ แล้วจะเดินทางปลอดภัยค่ะ เห็นไหมคะ มารยาทของรถแต่ละคันบนท้องถนนคนขับ หรือโชเฟอร์ จะรู้ระเบียบวินัยมารยาทของคนไทยดีค่ะ แบ่งปันกันไปใช้สอยร่วมกัน เพราะทุกสิ่งที่สร้างขึ้นมาให้กับประชาชนคนไทยค่ะ เป็นการพัฒนาความเจริญของประเทศไทยจากรัฐบาลค่ะ สิ่งที่เรามองเห็นแล้วชื่นชอบคือถนนค่ะ วันนี้บรรยากาศท้องฟ้าโปร่งใสมากๆ สวยค่ะ ดูท้องฟ้าดูเมฆยามนี้ สบายตาค่ะ สังเกตดูมาตลอดทาง จนจะจบคลิปทุกคนจะเห็นความสะอาดความสวยงามของถนนค่ะ บรรยายตามภาพนะคะทุกคน